เมื่อวันนี้ตอนเช้ามี box มาส่งนะครับเป็น box Netflix HUNGER คนหิวเกมกระหาย โอ้โห แบบว่าเชฟออยเข้าสิง ไป โอ้โห ดูดีมาก
เออเออไปไป
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NutApiwich นะครับ จะบอกว่าเมื่อวานน่ะนัทเพิ่งดูหนังเรื่องนี้จบไปหมาดๆเลยทุกคนรู้ว่าคือเรื่องอะไรดูจากกล่องเนี่ยแบบประกายไฟสีดำมีอะไรอย่างเงี้ยรู้เลยใช่ไหมคือช่วงนี้คือแบบทุกคนแบบพูดถึงเป็นกระแสแบบมากๆเลยในโซเชียลนะครับเอาจริงๆเมื่อวานดูหนังแบบนานกว่าที่คิดนะแบบคิดว่าสักชั่วโมงครึ่งก็จบแต่นานไป2
ชัดมากชัดมากเออรู้
ชั่วโมงกว่าๆคือแบบยาวมากแต่ว่าดูแล้วแบบดูนั่งหน้าจอแล้วแบบบางฉากก็แบบทึ่งอย่างนี้เลยแบบ โอ้โหมันถ่าย insert อาหารสวยอย่างงี้วะโอ้ย insert มาสวยมากแล้ว ฉากเขาดีมากแล้วเหมือนกับหนังเรื่องนี้มันมองได้หลายแง่มุมเลยนะจากมุมมองของคนทำอาหารมุมมองของเชฟมุมมองของคนทานจากคนที่แบบฐานะร่ำรวยกับฐานะยากจนการเสียดสีแบบอาหาร street food กับ fine dining คือพออ่าน comment มามันก็มีคนที่ชอบกับมีคนที่มองว่ามันยังไม่ตรงบ้างอะไรอย่างงี้บ้างแต่ได้ว่าดูแล้วมันได้ประสบการณ์ได้อะไรเยอะดีนะครับ อ่ะคือเข้าเรื่องของเราดีกว่าเมื่อวันนี้ตอนเช้ามี box แบบเนี้ยมาส่งนะครับเป็น box แบบ จากทาง RozaChef@Home นะครับกับ Netflix HUNGER คนหิวเกมกระหายคือเป็นกับว่า จากหนังนี่แหละส่งมาให้เรานะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบให้เราทำอาหารนะดูจากทรงนะแล้วก็อ่ะมีนี่ด้วยนะครับเป็นผ้ากันเปื้อนนะฮะ
อืม
กำลังเดาอยู่ว่าจะได้เป็นเชฟออยหรือว่าเชฟพอลคิดว่าเป็นเชฟอะไร ดูจากทรงแล้ว
เจ็บพอไป
เชฟพอลเหรอ
อืม
อ่ะมาแกะเลยนะ ว้าบ พอไหม
ไปเปิด
ปุ๊บ โอ้โห กล่องแบบดูดีมากเลยนะคือในกล่องอ่ะมันจะเป็นแบบวัตถุดิบที่ทำผัดงอแงแล้วก็นี่เป็นส่วนผสมว่าต้องมีอะไรบ้างไข่ไก่กุนเชียงเต้าหู้แล้วก็อันนี้คือมีขั้นตอนการทำก็คือเดี๋ยวเราต้องเปิดกล่องนี้ไปอ่ะคือวันนี้เขาให้เรามาทำอาหารนี่แหละนะคิดว่าจะอร่อยเหมือนเชฟออยป่ะตอนทำ คือจะบอกว่าเมนูนี้ดุเดือดมากๆเลยนะในหนังอ่ะคือพูดได้ไหมว่ามันเป็นยังไงนิดนึงนะ
นิดเดียวนิดเดียวพอ
คือเมนูผัดงอแงเนี่ยมันเป็นแบบเมนูที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับคือเป็นเมนูที่อาม่าทำให้ป๊าป๊าของเชฟออยกินตอนที่ป๊าป๊าเขาแบบงอแงไม่ยอมกินอะไรมาม่าก็หาอะไรตู้เย็นเนี่ยมาทำให้เขากินเป็นเมนูนี้แต่พอยสำคัญคือเมนูนี้เป็นเมนูที่เชฟออยอ่ะเอาไป fight เอาไป battle ไปสู้กับเชฟพอลตอนหลังแล้วมันแบบดุเดือดมากแล้วก็แบบเสียดสีได้แบบโอ้โห คือต้องยกเรื่องความศักดิ์ศรีให้หนังเรื่องนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีวัตถุดิบมาให้เราอ่ะมีน้ำมันนะครับน้ำมันมีไข่ไก่นี้อ่ะมีเส้นใหญ่มาให้เรียบร้อยอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซอสนะครับอันนี้น่าจะแบบทำให้จานนี้อร่อยนะฮะใครผัดก็น่าจะอร่อยนัดผัดก็น่าจะอร่อยนะให้ทุกคนชิมนะครับ แล้วก็ มีนี่กุนเชียงเต้าหู้เหลืองหั่นมาให้แล้วด้วยไม่ต้องทอดเองถ้าทอดเองก็คืออีก1
อืม ดีดี
ชั่วโมง มีกุ้งแห้งไม่ต้องไปอบเองอบแห้งมาให้แล้วโอเค ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยโดยที่จะต้องใส่อันนี้ก่อน โอ้ไซส์พอดีเลยนะ ได้ปะ
อ่าพอดีพอดี
แบบว่าเชฟออยเข้าสิง ไป ได้ปะ วันนี้จะได้กินผัดงอแง แต่จริงๆอ่ะความที่เป็นเบอร์มันง่ายมากเลยนะเราทำตามเขาอ่ะถ้าวันนี้คือทำผิดอ่ะ ก็ไม่ควรจุดจุดจุดแล้ว <laughs> โอเคอ่ะขั้นตอนแรกทำอะไรนะ ตั้งกระทะไฟกลางใส่น้ำมันพืช แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลย รอกระทะร้อนใส่ไข่ไก่ลงไปผัดให้สุกเล็กน้อย แล้วก็ใส่เส้นหมูเส้นเขาให้มาแบบนี้แล้วอ่ะ อุ้ยไข่สีดูน่ากินมากเลยอ่ะ แล้วแหละ ตามด้วยเส้นใหญ่ผัดให้เส้นเหลืองหอมก่อนอ่ะ
เออเออไปไป <laughs> โยนสักหนึ่งทีไป
ปรากฏว่าลอย แล้วพอเราผัดให้มันประมาณ เหลืองหอมแล้วใช่ป่ะเราก็ใส่ซอสอันนี้ของเราเป็น signature เลยนะครับอันนี้นะครับเป็นซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตรา RozaChefAtHome ใส่ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ อุ้ยสีใกล้เคียงในหนังแล้วนะ โอเคพอซอสมันเข้าไปในเส้นแล้วใช่ป่ะก็ใส่กุนเชียงลงไปผัดปึ๊บ เสร็จปุ๊บก็ใส่เต้าหู้เหลือง ใส่ตบท้ายด้วยกุ้งแห้งนะฮะเป็นอันเสร็จโอ้โห ดูดีมาก แล้วก็ใช้ไฟแรง ผัดให้จนหอมก่อน แต่ไฟแรงไม่ค่อยพอเลยเนาะไม่เหมือนร้านแบบสตรีทฟู้ดอะ โอเคเสร็จปุ๊บก็เบาไฟนะครับแล้วก็ใส่พริกไทย เป็นต่อเล็กน้อย ปิดไฟแล้วก็ เป็นอันเสร็จนะครับนี่น่ากินมาก จานหน่อยครับ เดี๋ยว เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยนะครับผัดงอแง by เชฟนัทนะครับโดยมีเชฟออยเป็นผู้ช่วยอยู่ข้างแล้วก็มีตัวนี้เป็นผู้ช่วยนะฮะ อ่ะชิมนะขอดมก่อน หอมนะมันแบบได้กลิ่นกุ้งแห้งหอมเส้นหอมกระทะหอมไข่ อร่อยหอมหอมกุ้งหอมเต้าหู้หอมกลิ่นคั่วกระทะด้วยคือแบบดีมากเลยแล้วก็ตัวซอสอ่ะมันทำให้รสชาติทั้งหมดมันดูแบบเข้มข้นแล้วกลมกล่อมมากขึ้นมีความหอมความหวานดีอ่ะ ไปลองได้นะครับสำหรับคนที่อยากลองทำนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปที่ Shopee แล้วก็ Lazada ครับอย่าลืมไปซื้อซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตรา RozaChef@Home นี้นะครับไปปรุงที่บ้านจะได้ชิมรสชาติความอร่อยจริงๆนะครับจากจอสู่จานนะครับไป ซื้อมาแล้วก็ทำกันเยอะๆนะครับใครทำแล้วเนี่ยมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าตรงปกไม่ตรงปกทำแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อเองมันต้องมีเรื่องของการแบบเต้าหู้ทอดเต้าหู้แบบกุ้งอบอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับก็น่าจะเป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนหรือซื้อวัตถุดิบสำเร็จเขาก็มีขายนะครับก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทำแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปให้ เพื่อนๆพนักงานชิมนะครับ ไปชิมให้เขาชิม
อ่ะกินกินไหนบอกเอาไปให้คนอื่นชิมไง
หิว หิว
กินไม่หยุด
ไว้ก่อนเนาะขอกินอิ่มก่อน ไป
<laughs>